ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตำบลแจนแลน อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ นางผ่านทิวาผิวอุดม ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอกุฉินารายณ์ นางดารุณีโกมาร ครูกศน.ตำบลแจนแลน และบุคลากร เจ้าหน้าที่ จัดอบรมกลุ่มแม่บ้าน และสาธิตในรูปแบบการแปรรูปผ้าขาวม้า และผ้าลายแพรวาเป็นต้น ร่มผ้าขาวม้า และร่มผ้าแพรวากาฬสินธุ์ สำหรับกันแดดกันฝนโดยมีนางเกษรเพิ่มขึ้น ประธานกลุ่มร่มผ้าขาวม้าแจนแลน และสมาชิกกลุ่มทั้งผู้สูงอายุ วัยทำงาน เยาวชน ร่วมเข้ารับการอบรม โดยผู้เข้าร่วมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด-19 อย่างเคร่งครัด นางพานทิวา ผิวอุดม ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอกุฉินารายณ์ กล่าวว่าภารกิจของกศน.ที่นอกจากจะให้ความรู้ทางวิชาการแก่นักเรียนกศน.ที่ต้องการความเจริญก้าวหน้า และความมั่นคงในชีวิต สิ่งที่ดำเนินการภารกิจควบคู่กัน คือการมีส่วนร่วมกับชุมชน โดยเฉพาะการส่งเสริมอาชีพที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน อย่างเช่นการอบรมกลุ่มแม่บ้าน และนักเรียนกศน.แปรรูปผ้าขาวม้าเป็นร่มกันฝนกันแดด โดยใช้ผ้าขาวม้าที่ทอจากผ้าฝ้าย ผ้าไหม และฝ้ายประดิษฐ์ มาตัดเย็บให้เข้ารูปกับร่มสำเร็จรูปที่ซื้อมาจากท้องตลาดทั่วไป ทั้งนี้เพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค เป็นผลิตภัณฑ์ร่มภายใต้ชื่อร่มผ้าขาวม้า ร่มผ้าแพรวากาฬสินธุ์ โดยดำเนินการมาประมาณ 1 ปี ได้รับการตอบรับดีมาก นางผ่านทิวากล่าวอีกว่า จากผลตอบรับทั้งในส่วนของแม่บ้าน นักเรียนกศน.ที่เข้าร่วมโครงการ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาการว่างงาน โดยเฉพาะในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดโควิด-19 ทั้งนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ ร่มผ้าขาวม้า และร่มผ้าแพรวากาฬสินธุ์ เดิมจำหน่ายในชุมชน ต่อมาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น จึงเปิดช่องทางการขายออนไลน์ โดยในอนาคตจะมีการพัฒนายกระดับสู่สินค้าพรีเมียมต่อไป
แลนเลยนะแม่ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้อัน
สร้างรายได้เนาะให้กับ ประชาชนในพื้นที่ก็คือของทางกศน.ของเราก็จะมีจัดอาชีพตลอดทุกๆเทอมอยู่แล้วค่ะก็เลยในปีที่ผ่านมาก็ได้สนับสนุนของกลุ่มแม่บ้านในการทำร่มผ้าขาวม้านี้เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งอะค่ะพื้นที่ของตำบลแจแลนเนาะ กลุ่มแม่บ้านเขาจะทอผ้าขาวม้าอยู่แล้วก็คือเราจะทำยังไงให้ สินค้าที่เรามีอยู่แล้วเพิ่มมูลค่าเพิ่มดังนั้น ทางกศน.ก็เลยมีกลุ่มอาชีพมาสนับสนุนให้ทำร่มผ้าขาวม้า นี้เกิดขึ้นมาค่ะแนวทางการพัฒนาก็คือแต่ก่อนเราอาจจะยังไม่ โกอินเตอร์เนาะ ปัจจุบันเราก็เสริมในการค้าขายทางออนไลน์โดยการจัดอบรมให้แก่กลุ่มแม่บ้านในการขายผ่านทางเฟซทางไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการ นำผลิตภัณฑ์ของเราสู่สากลค่ะ จะเป็นโอนิแบรนด์ของกระทรวงศึกษาธิการที่เราได้อะค่ะ ที่ได้นำออกไปเสนอเผยแพร่ผลงานที่กระทรวงศึกษาธิการที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้คัดเลือกของกศน.อำเภอกุฉิ ที่ได้ของกศน.ตำบลแจนแลนไปนำเสนอค่ะ รู้สึกว่าผลการตอบรับดีค่ะ ตั้งแต่ที่เราได้ นำเสนอผ่านทางเฟซทางไลน์หรือว่าออกรายการต่างๆ